การ์ดที่มีคำว่าผีเสื้อและเป็นผีเสื้อในโลกยูกิโอแบบนี้มันก็จะสวยเป็นพิเศษนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีและจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาด้วยเรื่องของ keyword คำว่าผีเสื้อนะครับซึ่งปกติเวลาทำ keyword เนาะถ้าเกิดว่าเอาแบบพวกสัตว์นู่นสัตว์นี่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะ search เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็แปลเป็นไทยมาพูดให้กับท่านผู้ชมฟังในแต่ละคลิปนะครับแล้วก็อาจจะมีการใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อให้แบบว่าเฮ้ย keyword คำนี้พอเป็นภาษาอังกฤษคำนี้แล้วมันก็มีอันเนี้ยอยู่ในชื่อการ์ดด้วยซึ่งต้องบอกว่าในคลิปนี้นอกจากคำว่า butterfly ที่แปลว่าผีเสื้อและก็คำว่าโจที่แปลว่าผีเสื้อในภาษาญี่ปุ่นเนาะระหว่าง search เนี่ยไปเจออีกคำหนึ่งครับผมคือคำว่าปาปิยองครับซึ่งคำว่าปาปิยองเนี่ยเท่าที่ดูมันแปลว่าผีเสื้อในภาษาฝรั่งเศสนะครับแต่ว่ามีใส่มาในชื่อการ์ดอย่างเงี้ยก็ขอแถมๆเอามาพูดคุยในภาพรวมเนาะแล้วก็ต้องแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับพอดีว่านอกจากเรื่องเวลาผมทำคลิป keyword นะครับผมจะไม่เอาการ์ดที่มีการพูดถึงโยงไปยังซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งเนาะแต่ในคลิปนี้มีการ์ดที่ก้ำๆกึ่งๆจะออกทรงโยงไปยังซีรีส์อื่นแต่ในเมื่อเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยอย่างน้อยๆไม่ได้พูดถึงซีรีส์อื่นแต่อย่างใดผมก็ขอเอามาพูดไว้เผื่อเนาะซึ่งถ้ามีการ์ดในนั้นเดี๋ยวผม remark ไว้ให้กันละกันว่าดูมันสุ่มเสี่ยงยังไงว่าเอ๊ะเป็นการ์ดซีรีส์อื่นหรือเปล่าอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ์ดในคลิปนี้นะครับมันเหมือนจะเป็น keyword ที่แอบมีความต่อยอดกับคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเคยทำครับผมอาจจะมีท่านผู้ชมรู้จักซีรีส์ที่ชื่อว่า Butter Spy ครับเออซึ่งไอ้พวก Butter Spy เนี่ยมันก็เป็นแบบซีรีส์ย่อยๆนะครับที่ว่ามีมอนสเตอร์ออกทรงเป็นผีเสื้อนักสู้อะไรแบบนี้ที่ดูแบบว่าสง่างามไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะไม่เอาพวก Butter Spy มาพูดเนาะเพราะว่าตอนแรกไปเจอในชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเนี่ยก็ถือว่าเข้าเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยการที่ผมเคยทำคลิปเต็มๆของเจ้าพวก Butter Spy เหล่านั้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไป search ดูกันได้พิมพ์จักรวาลการ์ด Butter Spy ก็เจอแล้วนะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นผีเสื้อภาพกว้างๆนะครับว่ามีเอฟเฟกต์สามารถเอาไปใช้ได้นู่นนี่แล้วก็ด้วยความเป็นการ์ดยูกิโอมันก็จะมีความสวยงามในแบบของมันเนาะซึ่งตอนนี้ผมพร้อมแล้วแล้วท่านผู้ชมนะครับพร้อมจะมาดูผีเสื้อที่คลิปผมหรือยังครับ <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมเริ่มที่ใบแรกนะครับใบนี้มีชื่อว่า Reed Butterfly ครับ Reed Butterfly เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีสามร้อยป้องกันหกร้อยการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมี Monster Synchro หงายหน้าอยู่บน field นะครับแล้วทีนี้ Monster บน field ของเราไม่มีตัว Synchro อยู่เลยเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้นะและการ์ดใบต่อมาครับผม Butterfly Fish ครับ Butterfly Fish เป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวลสามพลังโจมตีเจ็ดร้อยป้องกันสี่ร้อยครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็ออกแนวปลาผีเสื้อนะครับเออไม่ได้มีความเป็นแมลงอะไรเลยนอกจากนั้นแล้วรูปร่างของมันก็ไม่ค่อยมีความเป็นแมลงผีเสื้ออย่างที่ว่าไปด้วยนี่แหละครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์นะเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือได้แล้วทีนี้ถ้ามีมอนสเตอร์ถูกส่งลงไปสุสานแบบที่ไม่ใช่การต่อสู้นะครับแล้วเป็นจังหวะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานพอดีเนาะเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Butterfly Fish นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น และนอกจากนั้นแล้วใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุน้ำเท่านั้นนะและมอนสเตอร์ตัวต่อมาผีเสื้ออัคคีวิลพุสครับผมผีเสื้ออัคคีวิลพุสเป็นมอนสเตอร์เจมินายธาตุไฟเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับคุณสมบัติมอนสเตอร์เจมินายก็มานะครับผมไอตัวเนี้ยเวลาที่มันอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับให้นับว่ามันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดา แล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวนี้ที่อยู่บน field เนี่ยในฐานะมอนสเตอร์ธรรมดาเนาะเราสามารถกดอัญเชิญมันอีกรอบนึงได้ หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับผมคือเราสามารถ release การ์ดใบนี้ไป หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เจมินายหนึ่งตัวในสุสานของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยที่มอนสเตอร์เจมินายตัวนั้นนะครับจะถือว่าอยู่ในสภาพถูกอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองครับผมซึ่งคำว่าถูกอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยในคุณสมบัติของมอนสเตอร์เจมินายถือว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์แล้วนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Primitive Butterfly ครับ Primitive Butterfly เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน เก้าร้อย การ์ดใบนี้ถ้าหากว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่ เราสามารถอัญเชิญมันจากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ และเอฟเฟกต์ที่สองของมันก็คือว่า turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรา เพิ่มเลเวลมอนสเตอร์เผ่าแมลงทุกตัวที่อยู่บน field ของเราหนึ่งเลเวลครับผมซึ่งมันก็จะออกแนวแบบว่าเอ้ยเป็นมอนสเตอร์เอาไว้เตรียม synchro หรือ Exceed อะไรแบบนี้นะครับเป็นการเพิ่มแบบเปลี่ยนเลเวลมากกว่าที่จะใช้สู้แล้วเนี่ยเป็นมอนสเตอร์เลเวลห้าแต่พลัง status ค่อนข้างอ่อนเลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Queen Butterfly Danaus ครับผม Queen Butterfly Danaus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย เอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบปกติลงไปบน field เนี่ยตราบใดที่มันยังยืนอยู่บน field นะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากในสุสานของเราสูงสุดสามตัวเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกจากสุสานนั้นนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะกลายเป็นศูนย์และเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เหล่านั้นก็จะไร้ผลไปด้วยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Queen Butterfly Danaus สามารถใช้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Photon Butterfly Assassin ครับ Photon Butterfly Assassin เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมทรงของมันก็อาจจะทำให้นึกถึงพวกแบบ Butter Spy ได้เนาะแต่ว่าชื่อการ์ดของมันมีคำว่า Butterfly อย่างที่ว่าไปนะครับก็ขอใส่มาในคลิปนี้และด้วยการที่ชื่อนำหน้ามันขึ้นชื่อว่า Photon นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์การ์ดบางใบที่พูดถึงมอนสเตอร์ติดชื่อ Photon แล้วก็เอามาใช้กับการ์ดใบนี้ได้ซะด้วยนะครับแต่เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งเลยครับผมคือมันเป็นมอนสเตอร์ Exceed นะครับมันก็จะถูกอัญเชิญได้ด้วยการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวทำการอัญเชิญ Exceed ลงมาซึ่งเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเอาวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบออกไปจากการ์ดใบนี้และทีนี้เลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่ตั้งป้องกันอยู่บน field นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเปลี่ยนให้เป็นสภาพตั้งโจมตีและพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่เลือกนั้นก็จะลดลงไป ห หกร้อย ด้วยนะครับคือเป็นการแบบว่าเอามอนสเตอร์ตั้งรับเปลี่ยนมาโจมตีแล้วก็พลังโจมตียังลดอีกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถเชือดมันได้เลยนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Night Butterfly Assassin ครับ Night Butterfly Assassin เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สามตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะทรงชื่อแอบคล้ายตัวเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เป็นโฟตอนแต่คราวนี้เป็น Night แล้วก็เป็นแบบว่าออกทรงนักรบผีเสื้อเหมือนกันซะด้วยเนาะเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ turn ละครั้งเลือกวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบเอาวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบจากการ์ดใบนี้ถอดออกไปหลังจากนั้นพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ Exceed บน field คูณสามร้อยครับเท่าที่ดูเอฟเฟกไม่ได้เขียนว่าจนกว่าจะจบ turn อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีได้เรื่อยๆของเจ้า Night Butterfly Assassin ตราบเท่าที่มันยังมีวัตถุดิบ Exceed อยู่นั่นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยการ์ดใบต่อมาเซราฟิมปาปิยองครับเซราฟิมปาปิยองเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุลมเผ่าแมลงลิงสามพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่ชื่อต่างกันสองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงลงมาซึ่งการที่ชื่อของมันมีคำว่าปาปิยองนะครับอย่างที่บอกภาษาฝรั่งเศสมันแปลว่าผีเสื้อได้แล้วก็โอ้โหเซราฟิมถือเป็นชื่อของเทวทูตชั้นสูงเลยนั่นเองนะเนาะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ถึงสามอย่างเลยนะครับโดยเอฟเฟกที่หนึ่งของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วตอนนั้นน่ะเราใช้มอนสเตอร์เผ่าแมลงกี่ตัวเป็นวัตถุดิบลิงก์ในการอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาก็ให้วางเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้ตามจำนวนนั้นครับผมและเอฟเฟกที่สองนะครับผมพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเคาน์เตอร์ที่วางอยู่บนตัวมันเนี่ยคูณสองร้อยนะครับและเอฟเฟกที่สามคือเราสามารถถอดเคาน์เตอร์ออกจากการ์ดใบนี้หนึ่งเม็ดและเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตั้งป้องกันบน field โดยเอฟเฟกนี้สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยโดยเขา remark ไว้ให้นิดนึงนะครับว่าไอเอฟเฟกที่หนึ่งที่บอกว่าอัญเชิญลิงก์มาเสร็จแล้ววางเคาน์เตอร์เนี่ยใน turn ที่เรามีการอัญเชิญลิงก์แล้วก็วางเคาน์เตอร์นะครับจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกที่สามได้ก่อนนะก็ต้องรอให้ turn ผ่านไปเพื่อที่จะถอดเคาน์เตอร์ได้อีกทีนึงครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือดาบสั้นผีเสื้อเอลมาครับดาบสั้นผีเสื้อเอลมาเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ชื่อดาบสั้นผีเสื้อเนี่ยมันมีคำว่าเอลมาอยู่นะครับที่จริงเอลมามันเป็นชื่อของ Guardian เอลมานะครับเออแต่ว่าการ์ดใบนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พูดถึงเอลมาแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของพวกการ์ดอาวุธของ Guardian ทั้งหลายอยู่แล้วครับและที่สำคัญคือการ์ดใบนี้แม่งถูกแบนเนาะเออแต่ว่าทำไมถึงถูกแบนมาดูเอฟเฟกต์ของมันกันก่อนครับเวลาที่การ์ดใบนี้สวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวไหนพลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้นสามร้อยนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไปปุ๊บเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของได้ครับผมเออซึ่งเป็นการ์ดแบบออกแนวรีไซเคิลซึ่งเหตุผลที่การ์ดใบนี้โดนแบนก็น่าจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์นี้แหละครับผมมันเป็นเหมือนการรีไซเคิลได้เรื่อยๆใช่ไหมเวลาที่แบบว่าสมมุติเอาไปสวมใส่ให้เกียร์ฟรีดอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้ตุ้มปุ๊บถูกทำลายไปปั๊บกลับขึ้นมือปุ๊บแล้วทีนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกับเรื่องของการใช้เวทมนต์และเกิดเคาน์เตอร์บน field อะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเนาะและการ์ดใบต่อมาละอองผีเสื้อสวามิภักดิ์ครับละอองผีเสื้อสวามิภักดิ์เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้ ใช้งานได้ตอนที่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตี แล้วมอนสเตอร์ที่โจมตีนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกัน พอเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันเสร็จแล้วเอาการ์ดไปนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้น แล้วหลังจากนั้นนะครับ turn ละครั้งในช่วง main phase กับในช่วง battle phase ให้เปลี่ยนแปลงสภาพรุกรับของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ครับและการ์ดใบต่อมาใบแถมนิดนึงกันละกันนะครับ เจ้านี่มีชื่อว่า Scale Moth ครับผม Scale Moth เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสามร้อย ครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตอนทำการ์ดใบนี้ผมกะว่าจะไม่เอาพวก moth เนาะ พวก moth เนี่ยมันออกเป็นผีเสื้อกลางคืนใช่ไหม ซึ่งตอนแรกกะว่าจะทำแยกดีไหมว่าไอ้ผีเสื้อกลางคืนไปอีกคลิปนึงเลยอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างหนึ่งที่แน่เลยก็คือคิดว่าตัดพวก Great Moth ออกไปเนาะ เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันก็มีเอฟเฟกต์โยงเยอะไปเกี่ยวกับพวก Lava Moth อะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอา moth ที่ไม่ใช่ Great Moth อย่างเงี้ยพอจะมีไหมปรากฏว่ามีค่อนข้างน้อยครับผม แล้วก็ดูบางตัวจะไปอยู่ในซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับ ตัวที่แบบแยกออกมาไม่มีซีรีส์ก็มีแค่ตัวนี้ที่ผมหาเจอนะครับ ซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ว่าตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field นะครับผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเออก็เป็นมอนสเตอร์ที่ยืนอยู่บน field นิ่งๆ ก็สามารถกดดันในจุดที่ว่าทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษโรๆได้แล้วนั่นเองอะเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดผีเสื้อต่างๆนะครับผม Butterfly ปาปิยองผีเสื้อ แล้วก็มีตัว moth ผีเสื้อกลางคืนแถมมาให้ใบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สนใจมอนสเตอร์ใบไหน ผีเสื้อตัวไหนสวยๆสำหรับท่านผู้ชมอย่างนี้นะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็แนะนำอย่างที่บอกว่าอย่าลืมไปดูคลิป Butter Spy ด้วยนะครับอันนั้นก็คือเป็นมอนสเตอร์ที่ออกเป็นแนวอยู่ในซีรีส์ของพวกมันเลยเนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ